บายดีพี่น้องยามมื้อแลงเด้อ บรรยากาศยามแลงๆ เกลือไก่เกลือเป็ด <laughs> เป็ดยังไม่ได้เกลือ เกลือไก่ เป็ดก็กินข้าวสารนำไก่ นี่แหละ เป็ดแม่หมอนไก่แม่หมอน มีส่ำนี้แหละ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศยามแลง สดสวยงดงาม รอบๆ บ้านแม่หมอน บ่มีหยัง <laughs> เขาเปิดเข้าในแม่หมอนเด้อ อย่าเข้าเปิดเด้อ อยู่ใกล้ๆ แม่หมอนนี่เด้อ ลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคำคอมเมนต์แม่หมอนก็ขอโทษขออภัยเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เว้าหยังผิดพลาดไป ก็แค่ส่ำนั้นแหละเนาะ แม่หมอนก็สิบ่ขอเอ่ยเลยละบาดนี้ ยุติส่ำนี้แหละ เพราะว่าได้ระบายแล้ว ระบายความในใจออกแล้ว โอ้ย หมากนาวแม่หมอนกำลังเป็นหมากจี้ๆ เดี๋ยวนี้นี่หมากน้อยๆ น้อยๆ เป็นหมากหมดแล้วนี่ หลายหมากนาวเห็นบ่ หมากนาวแม่หมอน ปีนี้เป็นดกขนาดเลย หลายหลาย นี่ ดกดก ดกแท้ กกหมากเพชรก็ยังบ่เป็น หมาก โอ้ หมากพริกขาว ต้นสูงสูง งามอีหลี นี่มะม่วงแม่หมอนเห็นบ่ ตอนนั้นแม่หมอนถ่ายน้อยๆ หนึ่ง ใหญ่เด้อเด้อ มีห้าลูก หล่นสอง ยังสาม เขียวเสวย งามบ่ ปลูกพอได้กินเนาะ พอได้กินได้อยาก บ่ค่อยว่านั่นปานใดดอกแม่หมอนนะ กับส้มกับแซวกับมะม่วงเนี่ย บ่ค่อยกินปานใด ซื้อมากะถิ่มไว้ในตู้ก็ยังคือเก่านั่นแหละ นี่บรรยากาศเดินบ้านเดินซ่อง สะอาดสะอ้าง สดสวยงดงาม เดินบ้านแม่หมอน ถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกเนาะ บรรยากาศ ให้พี่ให้น้อง ผู้เขามาหลังก็บ่เห็น ผู้มาก่อนก็ฮู้แล้วละว่าเป็นแบบใดบ้านแม่หมอนเนาะ มาเบิ่งว่าแม่หมอนได้หยังมาสู่พี่สู่น้องกิน ตอนแลงอ่อนๆ ไปข้างนอกมาเมื่อกี้ ก็เลยได้อันนี้ละ ยำสลัด อันนี้คือยำสลัด อันนี้คือยำหยอเนาะ ยำหยอเด้อ ซื้อมาสู่ลูกสู่หลานสู่พี่สู่น้องสู่ FC กินเนาะ กินของหวานนี่ก็คือหมักมี่แล้วก็ขนมสั้นเนาะ มากินน้ำแม่หมอนเด้อมาทุกคนลูกหลาน มาแซ่บน้ำกันเด้อ สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อลูกๆหลานๆ มากินยำสลัดน้ำแม่หมอนเด้อ ยำสลัดยำหย่อ ยำหย่อแล้วก็มังมีซุปขนมสั้น กินของกินดิน มากินน้ำกัน มาเด้อเพื่อนๆน้องๆลูกๆหลานๆหมดทุกคนเด้อ ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนแห้ง ไปหาซื้อของแนวกินดินมากินนี่ เปลี่ยนอากาศเดี๋ยวกันฝนตกเดี๋ยวก็ฮ้อนเนาะเปลี่ยนอากาศตลอดอยู่ กินผู้เดียวทิ้งเพิ่นบ่กินนำ เพิ่นบ่มักกินได้แนวนี้น่ะ มากินน้ำแม่หมอนเด้อ <laughs> จักแม่เสือเนาะ กินน้ำกัน แซ่บๆยำสลัดเจ้าเก่าเจ้าเดิม คันไปคำหันบ่ทันเมิดเพราะมันมีแต่เจ้าเดียวเฮ็ดยำสลัดขาย ตลาดเซโนยามมื้อแลง มีแต่ยามมื้อแลงยามตอนเช้าบ่มี คันไปคำน่ะบ่ได้กินละ ต้องไปเซเว่นเนี่ยแค่แน่ มันก็มีหยังน่ะได้แต่เฮ็ดแนวนี้สู่พี่สู่น้องเบิ่ง <laughs> อดเสงี่ยนกินคาต่างขิงเด้อพี่น้องเด้ออดเสงี่ยนกินลิงต่างกระต่าย อดซ้ำเบิ่งเพิ่นผู้ร้ายยังสิพ้อเพิ่นผู้ดีเด้อ <laughs> ออกไปแล้วก็เข้าบ่ได้เฒ่าแลมโบ้ก็ได้ ไปขายเอาแลมโบ้เข้ามาเนี่ยนะเข้ามาบ่ได้ ออกแล้วเข้าบ่ได้แล้วเพิ่นยังออกให้ยังแหละ อาจเจ็บๆเด้ออย่าเป็ดออกไปเด้อ แซ่บได้อขิง
แม่หมอนอิ่ม สบายดีป้าลุงคิวทุกคนเด้อ กินบ่อยากพี่น้อง
ได้บังเมงขนม นี่ก็บ่อยาก น้ำสั่นก็บ่อยาก เกลือเขาลำโบนะเด้อเกลืออยู่ในมันให้เป็ดเขาไปหยงมัน อัดไปอัดตู้มันกินแล้วซะก่อน จะเปิดตู้ให้มันออกมา
มันสิอันอยากออกมาติ
มันก็ยางับพอบ่ได้นั่นมันเปิดเองได้อยู่ ตีนถีบออกมันเปิดเองได้มือนะก็ยังอัดมันก็ออกได้ <laughs> เพราะสันเป็ดญาติกินน้ำมัน เอาอะไรเนี่ย แป้งจีนนะเกลือมันอ่ะ ไม่ใช้แล้วยังไม่ไปปักเซ่ เดี๋ยว ลองตักกินเลยเนี่ย น้ำมันประเทศลาวขาดแคลนพี่น้องเอ้ย ต่อคิวกันซื้อน้ำมันรถ
มันหลดบ่
บัดอันปากสั้นผัด เห็นเขาแจกน้ำมัน ปากสั้นนะส่องเบาแก้วเบาแก้วปากสั้นนะแม่เบิ่งนะ ต่อคิวกันไปเอาน้ำมัน เขาแจกน้ำมัน
โลตุกโลตุกบ่
เขาเอานั่นไปใส่
อ๋อ
จะแจกฟรีหรือแจกซื้อบ่ฮู้ แม่เบิ่งช่องเบาแก้วเด้เบาแก้วปากสั้นนะ เมื่อคืนนะ เวียงจันทน์ก็ น้ำมันขาด เห็นเขาบอกมาแบบ แม่หมอนแถวเซโนน้ำมันขาดอยู่บอกว่ามีน้ำมันอยู่บอกเวียงจันทน์บ่มีหอน้ำมันว่าซั่น <laughs> เขาโทรมาบอก เอาคลิปนี้กับแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่งน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย